แรนดอม ถ้าคุณสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล และไพ่นะคะ ลองถามดูว่าถ้าคุณดิวกับคนคนนี้คนในใจเนี่ย หรือนึกถึงเขาเนี่ย มันจะเกิดผลอะไรบ้าง มันจะดีหรือมันจะทำให้คุณไม่โอเคในเรื่องเกี่ยวกับการงานหรือเรื่องส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ กด5ปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย ไพ่ The Sun กับ Death แล้วก็ Devil นั่นแสดงว่าตอนเวลาคุณนึกถึงเขามันคือความสุข แต่สิ่งที่ได้นั่นก็คือ Death กับ Devil นั่นก็คือความทุกข์ที่คุณได้รับนั่นก็คือ Death กับหนึ่งถ้วยแล้วก็ The World มันน่าจะออกมาเป็นผลดี แต่เขากลับไม่ได้สนใจกับตรงนั้นกับคุณไพ่ The Fool คือเขาเอาเวลาไปสนใจเรื่องอื่น แต่ตัวคุณกลับรู้สึกแย่ รู้สึกเสียใจหรือรู้สึกว่ามันไม่เป็นไปอย่างใจ ไพ่เขาก็เตือนในลักษณะที่บอกว่าให้คุณรักตัวเองน่าจะดี รักตัวเองให้มากๆ แล้วเขาจะจริงจังกับเราหรือไม่ หรือเขาจะคิดในรูปแบบไหน ก็ควรจะปล่อยเขา ถ้ามันใช่นะ ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวเมื่อถึงเวลานั้น แต่ถ้ายังไม่ใช่เนี่ย มันจะทำให้ตัวคุณรู้สึกอึดอัด รู้สึกทรมาน แล้วก็เหมือนกับเราอะปิดกั้นโชค ปิดกั้นอะไรหลายอย่างที่จะเข้ามา ไม่ใช่ว่าตัวเขาไม่ดี แต่หมายถึงเราอะพลังงานของเราอะไปโฟกัสเรื่องเขา จนอาจจะลืมในเรื่องที่เราตั้งใจว่าเราจะทำอะไรทุ่มเทกับตรงนั้น เพราะอาจจะเป็นในเรื่องที่กระทบกระเทือนกับใจเราหรือนำมาซึ่งเขาเรียกว่าไงทำให้เราอ่ะไม่ได้มีกำลังใจคิดในเรื่องอื่นก็เป็นไปได้ เพราะด้วยบุคลิกของเขาอ่ะเขาเป็นคนที่นิ่งๆเฉยๆน่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นน่ะไอการที่เราคาดหวังอะไรจากเขาอ่ะ แล้วสิ่งที่ได้มันไม่เป็นไปดังคาดหวังอ่ะ มันก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ย คุณอาจจะเสียโอกาสไปในการที่ไปทุ่มเทกับเขามากเกินไป เอาเวลามาทำงาน สู้กันกับเขา แข่งกันทำงานอย่างเงี้ย เพราะยังไงความสัมพันธ์เนี้ยมันยังดีอยู่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะชักช้าเสียเวลาด้วยตัวของเขา เราจะได้เป็นการรอแบบไม่เสียเวลา และถึงเวลานั้นน่ะ ถ้ามันจะใช่อ่ะ เดี๋ยวยังไงอ่ะ เขาก็น่าที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้น โดยที่ตัวคุณอ่ะ จะได้ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องเขามากจนเกินไป เป็นเช่นนั้น